สบายดี สบายดีพี่น้องสบายดี มากินข้าวนำเด้อพี่น้องเด้อ ตำหน่อไม้ส้มพี่น้อง ตำหน่อไม้ส้มกับอันทอดไข่ดาวพี่น้อง แจ่วปลาแดก มากินนำข่อยเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อเช้านี้ ตำหน่อไม้ส้มเผ็ดๆพี่น้อง กินกับผักกาด ขาดบ่ได้แจ่วปลาแดกพี่น้องเอ้ย <laughs> แจ่วปลาแดกกินบ่เปิดบ่หน่ายพี่น้องเอ้ย ตำใส่พาข้าวคู่กับข้าวเลย ตำหน่อไม้ส้มแซ่บแซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้ออืมเอ้าไก่กับเพื่อนพี่น้องคุยเอาข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้อง <laughs> ตำหน่อไม้ส้มโอ้ยสุดยอดอาหาร สุดยอดอาหารบ้านนาผักกาดปลูกเองเด้อพี่น้องฮดน้ำมักใหญ่พอดีกินบ่ให้ใหญ่หลาย ลมหนาวพี่น้อง ลมหนาวสองมื้อแล้วเทินเทินเบ้ย ใบไม้คุบเป็นหลาง ลมแท้ลมว่า เพิ่นเอิ้นว่าลมปัดขี้หมูลมทูขี้ไก่พี่น้อง <laughs> ฮะ ตำหน่อไม้ส้ม สุดยอดแซ่บพี่น้อง กับไข่ดาวทอด อืม เด้อเด้อโอ้ยไก่เขาเฮือน มาเด้อมาเด้อ ขอบใจเด้อพี่น้องที่เข้าชมขอบใจหลายๆเด้อ ตามซากายาวาเด้อพี่น้องเด้อตามทุกคน ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบใจหลายๆกินต่อกินต่อพี่น้องบ๊ายบายโชคดีโชคดี